เปิดแฟ้มคดีดังวันนี้นะครับเราย้อนไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับเชื่อว่าท่านจำได้แน่นอน
ค่ะ
วันนั้นมีเหตุเครื่องบินโดยสารพาผู้โดยสารจากกรุงเทพเนี่ยจะมาสุราษฎร์ธานีไปตกใกล้ๆท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยหนึ่งคนเกือบยกลำ
ค่ะ
รอดชีวิตมาได้สี่สิบห้าคนหนึ่งในนั้นคือคือนักร้องดังเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะ
จำได้
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
ค่ะ
สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เกิดเหตุระทึก เครื่องบินโดยสาร Airbus เอ สามหนึ่งศูนย์ เที่ยวบินที่ สองหกหนึ่ง ของการบินไทย นำผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนจากกรุงเทพ มุ่งตรงไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประสบอุบัติเหตุตกใกล้ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี เหตุการณ์ในครั้งนั้น มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง คน บาดเจ็บ สี่สิบห้า คน ในจำนวนนี้มีนักร้องชื่อดังเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์รวมอยู่ด้วย จากการสอบสวนทราบว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เครื่องบินลำดังกล่าวนำผู้โดยสารออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง มุ่งตรงสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี สภาพอากาศในขณะนั้น มีฝนตกหนักและทัศนวิสัยไม่ดี เนื่องจากพายุดิเปรสชันจิล นักบินพยายามนำเครื่องลงจอดถึงสองครั้งแต่ไม่สำเร็จ ในครั้งที่สามเครื่องยนต์เกิดชะงัก ทำให้เครื่องบินตกกระแทกพื้น เครื่องเสียหลัก หางเครื่องฟาดกับหอบังคับการบินบางส่วน จนเครื่องพุ่งตกลงไปในป่ายาง ห่างออกไปสองไมล์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของท่าอากาศยาน ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ผู้รอดชีวิตเปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุ ทัศนวิสัยไม่ดี เครื่องบินไม่สามารถลงได้อย่างสมบูรณ์ กัปตันประกาศว่าอยู่ในสภาพอากาศไม่ดี ถ้าลงพื้นไม่ได้อีกครั้งจะกลับกรุงเทพ แต่เมื่อพยายามลงอีกครั้ง ปรากฏว่าสิ่งที่ลงไม่ใช่รันเวย์ เมื่อเครื่องบินพยายามจะหันหัวกลับ เครื่องเลยกระแทกแล้วหางชนกับหอบังคับการบิน เครื่องไปตกที่บึงบริเวณใกล้เคียง หลังจากเครื่องบินตก เจมส์เรืองศักดิ์หนึ่งในผู้รอดชีวิต เล่าว่าเขาสลบไปจากแรงกระแทกกับเบาะอย่างแรง เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาได้ปีนออกไปขอความช่วยเหลือ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือควันและประกายไฟ ซึ่งทุกอย่างเหลือเพียงเศษซาก ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าให้การช่วยเหลือ ซึ่งจังหวะที่ถูกหิ้วปีกเขาได้ชูสองนิ้ว เพื่อแสดงว่ายังปลอดภัย แต่เมื่อถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล พบว่าปอดฉีก กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่ กระดูกสันหลังหัก และเลือดคั่งในสมอง หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงซึ่งพบว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดไม่สามารถรองรับได้จึงส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดก่อนกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกจากซากเครื่องบิน ส่วนสาเหตุของเครื่องบินตกไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะมีเพียงระบุว่าสาเหตุน่าจะมาจากการหลงสภาพการบินในการลงจอดเวลากลางคืนในสภาพอากาศที่เลวร้ายขณะที่ระหว่างนั้นมีกระแสข่าวว่าไฟรันเวย์ติดข้างเดียวและผู้โดยสารมีการใช้เครื่องมือสื่อสารโดยการบินไทยได้ชดใช้ให้ผู้เสียชีวิตรายละ สามจุดหก ล้านบาทนอกจากนี้ยังนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีความยาวนานกว่า สิบ ปีและจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทุกสายการบินออกมาตรการห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารขณะโดยสารเครื่องบิน